สวัสดีครับ สมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็มาเตรียมเนื้อภูพานเฮปั่นนะครับ เป็นผลต้มนะปั่นนะครับ มีวิปปิ้ง มี น้ำตาลนะครับ น้ำตาลโตนดก็ได้นะนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ ปั่นนะครับ แล้วก็เราใช้สูตรก็คือตัววุ้นนะครับ วันนี้ผมจะทำในเรื่องของ วุ้นนะครับ วุ้นผลไม้นะครับ เต้าหู้เต้าหู้นมสดนะครับ เต้าหู้นมสดตัวนี้ไม่เกี่ยวกับนมสดนะครับ เป็นเนื้อของภูพานเฮครับ ตัวตัวตัวด้านล่างนะครับ ส่วนท็อปปิ้งกับน้ำผลไม้ก็จะ มีผลไม้ของเราซึ่งจะเตรียมมา วางหลังจากวุ้นเซตตัวนะครับ แล้วก็จะมี นมสดนะครับ ราดด้านหน้าอีกให้ได้รับความสดชื่นนะครับ ก็เป็นสองสีสันที่จะได้รับจาก ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมมาชิมต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับท็อปปิ้งนะครับ เราก็จะมีส่วนนะครับ ก็จะมี องุ่นนะครับ แก้วมังกร ผลกีวี และตัวนี้ครับภูพานเฮนะครับ ก็จะเป็นท็อปปิ้งในเนื้อของเรานะครับ ใส่เข้าไป สวยๆนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ โอเค ครับ หลังจากที่เราลงผลไม้แล้วนะครับ ก็มาท็อปปิ้งด้วย น้ำนมนะครับ น้ำนมสดนะครับของเราครับ ตัวนี้ก็ปรุงรสนะครับ เข้มข้นแล้วนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ปิดฝานะครับ แล้วก็ยังโชว์เนื้อผลไม้บางส่วนนะครับ อันนี้จะเป็นนมสด ปรุงรสเข้มข้นนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา โอเคครับ ก็จะได้ Product ของเราก็ ประมาณนี้ครับ นะครับ เต้าหู้นมสดภูพานเฮนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ผมว่านะครับ ชิมตลอดครับวันนี้ครับ